สวัสดีชมรมคนขี้เมา วันพระวันเจ้าก็ไม่เว้นกันเลยนะ เก็บทรงไม่อยู่ มันเป็นยังไง มันเป็นยังไง ทำไมมันเมาอย่างนี้ ทำไมมันเมา ทำไมมันเมา โดนไปสองสามที สามทีสี่ที สามทีสี่ที โคตรดีรู้เรื่องเลย โคตรดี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  ทำไมมันเมาอย่างนั้น มันเมาอย่างนั้น มันเมาอย่างนั้น มันเป็นเพราะควันใช่ไหม มันเป็นเพราะควันใช่ไหม จังหวะมันช่างถูกใจ ถูกใจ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  ทำไมมันเป็นอย่างนี้ เก็บทรงไม่ได้ ยังไงอะเดินเตะเดินหน้าเดินหลังเดินขวาเดินซ้ายไม่ได้อะเดี๋ยวเพื่อนมันพายเอาไปลงกลุ่มไลน์เดี๋ยวอายอะจะโดนหาว่าคออ่อนเดี๋ยวรอกันตายต้องขายเสียดังงานตั้งสติและทำใจต้องนั่งนิ่งๆเก็บทรงดีๆอย่าให้เขารู้เราเมาดีกี่หรือว่าจะเป็นนักการชาลีเฮ้ยลองดูอีกทีเฮ้ยตรงนั้นมองไปเห็นเพหรือว่าตัวนั้นเป็นเพตาเทโอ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 ยตาเริ่มไม่ดีเก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมาโอนไปสองสามทีสามทีสี่ทีสามทีสี่ทีโคตรดีรู้เรื่องเลยโคตรดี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 ทำไมมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเป็นเพราะควันใช่ไหมมันเป็นเพราะควันใช่ไหมจังหวะมันช่างถูกใจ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 ทำไมมันเป็นอย่างนี้ เก็บทรงไม่ได้
ที่กูเมาจัด เมาเป็นประจำและกูก็ยังยำและกูยังเติมเติมอยู่ที่เดิมๆเดินมันก็ตรงกูก็เตะอยากจะพาเธอไปทะเล เธอไม่มีตังค์กูจะเพย์กูจะแบกกูแบกใส่มันก็เอแต่ว่าแฟนเก่าเธอไม่ค่อยโอเคมันก็พอไม่ต้องกลัวว่าจะเทถ้าเธอเมาก็จะพาเธอไปนอนนอนแล้วก็เธอไปนางเอกในละครแต่ว่าเธอน่ะก็เมาในทุกตอนพาเธอไปนั่งดูโป๊แล้ว
เก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมาโอนไปสองสามทีสามทีสี่ทีสามทีสี่ทีโคตรดีรู้เรื่องเลยโคตรดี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 ทำไมมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเป็นเพราะควันใช่ไหมมันเป็นเพราะควันใช่ไหมจังหวะมันช่างถูกใจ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 ทำไมมันเป็นอย่างนี้ เก็บทรงไม่ได้
เก็บทรงไม่ค่อยอยู่กูก็เมาอยู่ดีมีพลังของดีสูบแล้วชื่นใจดูดพลังเข้าไปหัวสมองลื่นไหลกูก็เมามากมายฉันเมา
ขีดเส้นให้เป็นเส้นตรงและเดินตามเส้นก็เดินไม่ได้อะนั่งยิ้มหัวเราะทั้งวันแม่ถามเป็นไรก็ตอบไม่ได้อะเดินโยกอยู่กลางถนนเกือบโดนรถชนหัวใจจะวายอะ
มาพี่น้องมื้อนี้พ้อกันนี่แหละครับโฮบบาย Channel ครับผม มื้อนี้ ลาบหมูครับมื้อนี้ ซื้อมาแต่ตลาดซื้อหมูสับมาเลยครับหมูสับมาคั่วครับ มาคั่วแล้วก็ใส่เครื่องลาบ ลองเบิ่งพี่น้อง เอาแบบเร่งด่วนนะอยากกินลาบแบบคราวเดียวก็ซื้อแบบนี้เลยครับ ซื้อมาก็คั่วแล้วก็ใส่เลย มาพี่น้อง ลาบหมู มื้อนี้บ่มีข้าวเหนียวนะครับ มื้อนี้มีข้าวสวยแทนนะครับ ข้าวเหนียวเบิดพี่น้อง มาตลาดพี่น้อง สะเดา คักคัก หลายคัก เจ้ามักตัวนะ สะเดาหวานเพิ่นว่า หวานอยู่พี่น้อง <laughs> มา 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 แกง มักกินคำใหญ่เลย แซ่บ เต็มปากเต็มคำ ยอดครับ มื้อนี้บ่มีมะระครับ มะระเบิด เอาสะเดามาแทนแล้วกันครับ ฝากครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ